ไม้ในตะกร้าลูกเอาตะกร้าไปด้วยค่ะลูก เก็บอย่างนี้ค่ะลูกนี่อาจจะนี่
นี่ ดึงออกมาค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะกับลูก ค่ะลูกเอาตะกร้าไปด้วยค่ะ ดอกไม้ดอกอะไรคะลูก ดอกอะไรคะ ดอกดาวเรือง สีอะไร สีอะไรคะ สีอะไร สีเหลืองลูก เก็บอย่างนี้ค่ะลูก นี่อาจจะเราจะไปตากเอาไว้ทำพันธุ์ นี่ ไว้ทำพันธุ์ ฉีกนี่ด้วย ฉีกอันนี้ด้วย
ฉีกทำพันธุ์
อืมเอาดอกเหี่ยวๆน้องญาดา เอาดอกเหี่ยวๆ พี่เงยหน้าหน่อยสิ โอ้โห มาน้องพิมพ์มาแล้ว
พี่ดาทำอะไรคะ
พี่ดาเก็บดอกไม้
ไม้ยาพุ่มใหญ่เลย
อ่าเก็บ ระวังโดนไม้นะลูก มันเล็กลูกไม่เอา เอาดอกเหี่ยวๆ ค่ะ ดอกเหี่ยวๆ เนี่ยค่ะน้องญาดา นี่นี่ดอกเหี่ยวๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมดอกเหี่ยวๆอ่านั่นแหละค่ะ ดึงออกมาค่ะลูก ดอกเหี่ยวๆ โอ้โห ฉีกออกค่ะ อืม ดอกเหี่ยวๆ น้องพิมพ์ มาเก็บดอกไม้ตรงนี้แล้ว อือหือ
ดอกไม้กับแม่
เก็บดอกตรงไหนอีก พี่ญาดาไปเก็บตรงไหนอีก นี่มาเก็บดอกไม้ไม่เอายังไม่ไปเก็บนี่ มาเก็บดอกไม้ตรงนี้ก่อน นี่ดอกเหี่ยวๆเห็นไหมนี่ นี่ ดึงออกมาค่ะ ดึงเบาๆ ดึงเบาๆ ดึงสองมือ อย่าใช้ปากกัด <laughs> ใครก็ใช้ปากกัดดอกไม้กันลูก ใช้ปากกัด
แม่ดอกไม้
นี่ อันนี้ นี่นี่ดอกนี้อีก ไหน นี่นี่นี่ นี่ ดอกเหี่ยวๆอย่างนี้ เอาไว้ทำ อ่ะ
ให้มันแปดร้อยก็ทำมันแปดร้อย ย่าย่าไปซื้อเงินสด
พ่อแต่ดอกไม้ให้พี่
นี่นี่นี่พี่ มานั่งนี่ มานั่งนี่ มานี่
ไม่ต้องหรอกแม่ก็ไม่ค่อยมี
มานี่ค่ะ วางลง วาง เอานั่งแกะ แกะดอกไม้ลูก
ไม่มีแล้ว
อ่า ดูท่านั่งเขา แกะให้หมดค่ะ เดี๋ยวเอาไปตากแดด
พิมพิมไม่ต้องนะพริกเผ็ดนะ
<laughs>
ต้องนะเดี๋ยวแสบตา
โอเค น้องญาดาเอามาตากแดดลูก เอามาตากแดด ไปดีๆค่ะ
มันก็ขึ้นทำไม
นู่นเอาไปตากตรงโน้น ตรงกิ่งไม้
มันเป็นเม็ดเล็กอ่ะเม็ดเล็กกว่านี้ฝอยๆยังไม่ไหว
นี่ลูก วางนี่ วางกิ่งไม้นี่ วางไว้ เออวางบนนี้ค่ะ วางบนนี้ค่ะ วางบนกิ่งไม้นี่ค่ะ มันจะได้แห้งๆค่ะ โอเค วางไว้ดีๆ เอาเอา อ่า บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะด้วย